วันนี้บ้านนายกเขาจัดงานอะไรวะ
อยู่กองสาธารณสุข แต่เขาจะเอาดึงไว้ที่รถ รถที่ไว้
อัน
โอ้โห signature
เป็นไงหน้าตา
จับแบบ
ไม่เสียเวลานะ
จับมา
ได้เดี๋ยวจัดการให้
มันไม่ได้
มีโปรโมชั่นหน่อย ร้านพี่ก็มี
เอาตังค์ดิแล้ว
เฮ้ยมึง
ลีลาสมุทร ซึ่งอยู่ในศูนย์ฝึกทหารใหม่ ซึ่ง วิวบรรยากาศ เห็นทะเล ตรงนู้นเป็น พัทยา นาจอมเทียน บ้านอำเภอ บางเสร่ อาหารของผม มีหลากหลาย รสชาติ อร่อย ถ้าเกิดมารับประทานแล้วไม่อร่อย ยินดีไม่คิดเงิน อ่าร้านเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม
ครับ
มี ปลากระพงทอดร้านน้ำปลา ปลากระพงสามรส ปลาทับทิม แล้วก็ต้มยำรวมมิตรทะเล และทอดมันกุ้ง
ครับ
และอาหาร ผัดทอดอีกหลายอย่าง ให้ ห้อง วี ไอ พี คาราโอเกะนี้คิดชั่วโมงละสองร้อย
อ๋อครับ